ไอ้ไอ้นี่จะผิงนาน เอาหลังที่หนู เอาก็บ่เห็นหลังอาไปเห็นแต่ว่าอาบ่เห็น อะไร เอลวี เราผิดด้วย ฮัลโหล
อืม
ไปไปใส่
พ่อเอไปเฮ็ดงานท่านได้กลับมาจ้า
ไปไปไปทำดอกพีเลย
อืมพ่อเอบ่ได้มาหับเลยแหล้ว พ่อเอทำงานอยู่พ่อเอทำงานเก็บเงินอยู่
ไม่ซื้อทองเล่นให้ดอกผิงเหรอ
จ้า
ออกไป
แล้วทำไมน้องพิงทำไมดื้อจังเนี่ยหืมปีนทำไมลูก
นี่หนุ่ม เอาไปออกไปแล้ว คือน้ำฝา แล้วเรากินชีน้ำปลาเนี่ย เหมือนจะอยู่โอ้ย ไม่
<laughs>
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปให้ฟังให้ก่อน
ปะลงปะบ่ปีนดอกไปชื่อปั้นปะชื่อน้ำปั้นปะ เอาน้ำอิงปีนมาน้ำอิงปีนมาเออเอาปีนปึ๊บ
ฉี่ได้ทีละคน
อืม
มันนี่
อะไรอู้เป่าอู้ย อืมเอาก็ติดหัวแล้วติดหัวแล้ว
เราเนี่ย ขนอะไร แม่ลงหัวใจ
ลงมาได้แล้วขึ้นสูงมาอุ้ม
บ่ให้น้ำ
อืม อืม
บ่ให้เป็นน้ำ
มาลงบ้าหน่อยอิงลงบ้ามาเร็ว
ขนอะไร
ให้แม่เอาลงมาเร็วตะลุดลงเลยสัน ลุดลงเร็ว โอ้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 
แม่จะฉี่
ไหน จุ่ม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 น้องพิงระวังหัวชักเด้อ
เออ นี่
อืมจ้าโอ้ เอาเป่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 าให้น้ำอิงแลนจับเร็ว
ไม่อยากเป่า
อยากเป่าไปเก็บมาเป่าไป ว้าย
น้ำเอง
ป้าน้องพิงไปซื้อน้ำปั้นปะ
อืมที่หนับบัน
อืมซื้อน้ำปั้น
ครับ
อืมอืมหายแล้วล่องหนแล้ว อย่าหยาดกันอย่าหยาดกันพี่เดของล่างเต็มเลย โอ้เก่ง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 
มันน้อยไปไต่มันน้อย
กลับบ้านปะลูกไปชื่อปันปะ
นี่
โอ้สวยค่ะปะ
อาจารย์ไม่คืนบันบอ ใช่ เว้ย ฮะ
ปะปะผิงชื่อปันปะ
เย้ มาบอ จับมือ